ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบังถังหรือรถถังการย่างเอ้ยการยางครับผม วันนี้อ่าหลอกรถตู้มาทำล้อได้หนึ่งคันครับ จะเป็นรถตู้ของใครเดี๋ยวลองมาดูนะครับเดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์เขาด้วยครับผมอันนี้เราให้เห็นแค่เบื้องหลังนะครับเบื้องหน้าให้เห็นไม่ได้ครับเดี๋ยวบ้านเล็กบ้านน้อย จำหน้าได้ครับลองดูกันครับ อ๋อลืมบอกครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับผมเป็นวันศุกร์ อันดับแรกเดี๋ยวเรามา แทนแทนแทนเปิดตัวเจ้าของรถสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อนี้ครับ
นี่นี่อะไรครับ
นี่เฉยๆนะครับ
นี่เฉยๆนะครับโอเคครับวันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อเปลี่ยนแม็กครับ
เปลี่ยนแม็กออก
เปลี่ยนแม็กใส่แม็กกระทะสิบเจ็ด
เปลี่ยนแม็กออกใส่ล้อกระทะสิบเจ็ด
ก็เป็ดใส่ยางใหม่
ใส่ยางใหม่นะครับ ยางใหม่อันนี้มาอุดหนุนบังถัง
ครับพี่ถังพี่ถังฮะบริการดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างบริการดีใช่ไหมครับ
ดีครับดีครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับแม็กใหม่ของน้องนิเขานะครับอันนี้จริงๆรู้จักกันอยู่แล้วครับเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์แล้วครับนี่ครับ
เยี่ยมเลย
ยางเป็นยางเบอร์อะไรบาง
สองหนึ่งห้าห้าห้า
สองหนึ่งห้าห้าสิบห้า ขอบสิบเจ็ด
เจ็ด
ยางปีอะไร
ปียี่สิบสองครับเปอร์เซ็นต์ปียี่สิบสอง
ยางเปอร์เซ็นต์ปียี่สิบสองชุดนี้เท่าไหร่ครับ
หกพันห้า
ชุดนี้หกพันห้านะครับจริงๆเราซื้อมาแค่สองพันกว่าบาทครับผมแต่เราต้องบวกกำไรลูกค้าหน่อยครับ นี่นะครับ นี่เป็นรถของน้องนี้ครับวิ่ง รับพนักงานนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูสี่วงเลยครับสวยๆครับ ยางดีมีคุณภาพยางดีระเบิดดังต้องยางบังถังบ้านแรงครับ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ยางดีต้องระเบิดดังนี่ครับ ถ้าระเบิดไม่ดังอะแสดงว่ายางรั่ว นี่นะครับผม กระทะสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมเป็นยางสองหนึ่งห้าห้าสิบห้านะครับ นี่ครับเราไม่บอกนะครับว่า เราจะไม่บอกนะครับว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไรรับพนักงานที่ไหนนะครับผม นี่นะครับ เราให้ไปเจอกันเองนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ระยองนะครับ ภายในฮาหลูฮาหลานะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ปีสิบเจ็ดนะครับผม เกิดช้าครับ นี่ นี่บังถังก็กำลังดูแลอยู่ครับ อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย อันน้องนี้
มาสิบเอ็ดโมงฮะ
สิบเอ็ดโมงตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงหน่อยๆก็ถือว่าไม่นาน โอเคครับร้านนี้ให้ให้บังถังทำอะไรเนี่ยบังถังทำอะไร
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำทรงใหม่ครับ
จัดทรงใหม่
ทรงใหม่จะทรงใหม่
เอาหน้าเชิดท้ายห้อยใช่ไหม
เอาหน้าห้อยเอ้ยหน้าหน้าเตี้ย
จะใช้ใช้หลักใช้ถุงเลย
<laughs> โอเคครับนี่นะครับ อันนี้น้องนี้ก็ นี่ครับให้เห็นหน้าอีกทีหนึ่งน้องนี้เขาก็ขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับ ใช้บริการกันได้ครับผมรับรับรายการเหมาไหม
ตรงนี้ตรงนี้รังยังครับยัง
ยังใช่ไหมครับเพราะว่าวิ่งงานของตัวเองก็ตารางแน่นเอียดแล้ว เมื่อก่อนก็จะมีรับดงรับเด็กโคโยตงโคโยตี้นะครับ ตอนนี้
สวัสดีครับตั้งถังรถท้องรถแล้วครับ
อ๋อนี่บังถังออกมาแล้วครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ครับผม คันนี้คันนี้น่าจะจบสักที่ที่ที่กี่หมื่น
ไม่กี่บาทหรอก
ไม่กี่บาทนะครับราคาราคาย่องเบาครับ
ราธรรมดา
ราคาย่องเบานะครับ
นู่นบอสใหญ่ไว้แล้วนู่นโอเคลงก่อน
อืม
สถานที่มา
โอ้เท่าแก่ใหญ่มาครับสวัสดีครับเท่าแก่
สวัสดีครับ
เนี่ยเท่าแก่ใหญ่ของเรานะครับผมไปไหนมาครับ
สถานที่
นอกสถานที่
นอกสถานที่นะครับอืมนี่ครับกระทุกไอเคมาครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ก็หลายๆคลิปนะครับก็สนใจใช้บริการก็บังถัง เบอร์ที่ให้ไปนะครับผม ติดต่อก็ได้มีทั้งรถสไลด์ รถยกนะครับติดต่อใช้บริการกันได้ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมาดู งานแม็กหน้าร้านนะครับนี่
หายหมดแล้ว
อ่าไปแล้วนี่หว่า
หายไปแล้วครับ
ไปหมดแล้วครับขายดีครับที่นี่ขายดีครับขายราคาไม่แรงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็เหลืออยู่เท่าที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับ
ไม่ได้ทำเลย
นี่นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็อัปเดตคลิปครับผม
ฝากเบอร์เลยครับศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งหกห้าเก้าเจ็ดเก้า
ครับ ศูนย์เก้าสอง
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ห้าเก้าเจ็ดเก้า
ห้าเก้าเจ็ดเก้าบังถังบ้านแรงนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็
สนใจยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่รถยกรถสไลด์บริการ
อ้าว นี่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ